ยังไม่ทันแสดงเลยครับขำก็แล้วครับเลย นี่คือส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง ในทีมงาน ของศรรามน้ำเพชรอ่าเดี๋ยวรอ เพลงสามบอเลยครับนี่ นะครับอ่าเพลงน้องตัวเลยครับขยายไปขยายไปผมพัดเถิบไปเถิบไปข้างล่างเลย นี่ครับคือส่วนหนึ่งในทีมงานครับพี่น้อง ดอกดินขยับมาจะมืดใหญ่เลยดูเขียว เนี่ยครับเอาดอกดินอยู่ริมนะไม่มีใครอยู่ไอ้หนูอยู่ เอาขอเสียงหน่อยเร็ว สาธุ สาธุสาธุ บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในเนื้อนาบุญของวัดท่าการ้องจงได้รับรู้ ไปมาราไหว้นะครับจากทีมงานของเพลกมาทองคำ จากทุ่งมะขามยองอยุธยา เพลกศรรามเอกน้ำเพชรหรือว่าศรรามน้ำเพชร ซึ่งเป็นทายาท ของเพลกมนรักนางเอกดวงแก้ว ได้ออกรำถวายมือเพื่อเคารพต่อสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ ศาลตายายนะครับแม่ตะเคียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นอดีตเจ้าวาดและก็องค์ปัจจุบัน จงได้รับรู้ ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองทีมงานของศรรามน้ำเพชร ไปแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้อง ชื่นชอบกับการแส ง และก็ปลอดภัยกับการเดินทาง ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อยิ้มนะครับเนี่ยให้คุ้มครองพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญกันในคืนวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอให้ครอบครัวของทุกท่านพบกันแต่สิ่งดีๆนะครับไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยกับการเดินทาง เดี๋ยวครับรายได้ของคืนวันนี้ ก็เข้า ชมรมนะครับเดี๋ยวทุน ศิลปินพื้นบ้านนะครับ ของวัดท่าการ้อง และทางด้านทีมงานและครอบครัวศรรามก็ต้องขอ กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเจ้าวาดวัดท่าการ้อง หรือว่าพระอาจารย์เบิ้มของเรานะครับ เรียกว่าได้ให้สถานที่ กับทีมงานของเรานะครับเป็นอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวพบกันอีกทีก็คงจะเป็นงานอุปสมบทครับของพระเอกศรราม เลยครับ สิบเก้าธันวา อายุศรรามครับวันเกิดศรรามครบยี่สิบปีครับพี่น้อง งานเริ่มตั้งแต่สิบแปดนะครับ สิบเก้า ก็เป็นนาคครับยี่สิบก็เป็นพระ ออกเกริ่นกันไว้ก่อนครับพี่น้อง พรุ่งนี้นะครับ วันที่สองกันยายนครับพบกับทีมงาน ของพระเอกพงศักดิ์ครับของเรี่ยวแรงนะครับเก็บบัญชานพรัตน์ไม้หอมครับ และอีกหลายๆท่านด้วยกันนะครับบางทีไม่ได้กล่าวนามไปบ้างลิเกจะมาโปรดกันนะครับ และก็ คืนวันที่สาม เนี่ยครับพบกับทีมงานของพระเอกพรเทพพรทวี นางเอกแม่ไม้ลิเกไทยดวงแก้วลูกท่าเรือ เนี่ยครับตรงกับวันเกิดของดวงแก้วครับพี่น้อง และคืนวันที่สี่ พบกับคอนเสิร์ต ของศรรามน้ำเพชร ก็มีศิลปินดารานักร้องตลกมาร่วม โดยเฉพาะสิริพรอำไพพงษ์ด้วยครับ มาร่วมและก็ คุณติวเกติวงศ์ช่วงหัวค่ำครับพบกับคุณอ๋อมบอยไทยอันสยาม เนี่ยครับจะมาโชว์ด้วยครับ วันที่สี่ให้โชว์ก่อนใครช่วงหัวค่ำเลยครับ นี่คือส่วนหนึ่งครับ เดี๋ยวถึงวันลอยกระทงเดือนพฤศจิกานี่ ครบสิบสามปีนะครับพี่น้อง เรื่องความพร้อมเพรียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึง นี่ครับ มารยาทคนไทยก็อยู่ที่รอยยิ้มไอ้หนู ยิ้มครับยิ้มสวยๆ สำหรับตารางงานที่เคยว่าศรรามจะไปแสดงที่คลองวัดวังแดงหรือยกเลิกไปแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวบางท่านไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่วัดวังแดงครับเนี่ย ให้พี่น้องได้ทราบกันไว้ก่อน เสียงปรบมือดังๆคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง กราบขอบคุณครับ เอาเชิญศิลปินด้านหลังเวที เอาสำหรับพี่น้องที่จะนั่งด้านข้างครับด้านหลังด้านนู้นเต็มแล้วไปซื้อบัตรกันก่อน แล้วมานั่งเก้าอี้ด้านข้างนะครับทางด้านขวามือพี่น้องหันหน้าเข้าโรงลิเกได้ เนี่ย เอาเชิญเลยครับศิลปิน ในทีมงานศรรามน้ำเพชร โอ้โห วันนี้ พระเอกรถเบนซ์ครับเป็นดารารับเชิญ
เดี๋ยววันนั้นยังไงแล้วเดี๋ยวเขาจอง
สี่ six six one six two นี่ครับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชรนี่ครับ ตอนนี้ก็สู่ด้านหน้าเวทีเราก็จะเริ่มพิธีการออกแขกครับ ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจใช่ไหมเป๋ ใช่เกะกะรักรานผ่านเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน
สัญญาการแสดงของพระเอกมาทองคำเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ข้างศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เฮ้ พระเอกม้าทองคำไอ้หนุ่มจากทุ่งมะขามหยองพระนเรศวร ศรรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานปีพาทของคุณสมานอุ่นจันทร์ระบบเสียงระบบไฟครับของทีมงานสตาร์ไลท์แอนด์ซาวจากบางปะอินนะครับพี่น้อง ฮะเฮ้ย
เฮ้ฮัชชะ ม้าทองคำทำการแสดงแล้วจ้า เสียงลิเก ฮา
เฮ้ ค่ะ
ป้าจ๋ายายจ๋าชวนชม จากดวงใจพวกผมเชิญนำให้ระอมชมกัน
เสียงดี สอนรามน้ำเพชรเข้ามา กราบเรียนเชิญอย่าช้ามาสิมารวมวงชมกัน
ชมฉากไฟแสงสี เวทีก็มีครบครัน รับประกันผลงานราคานั้นพอดีพอดี
เสียงดังมา
เฮ้ค่ะ
ลิเกจากวีซีดี
เฮ้จ้า
หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา
มาตรฐานลิเกไทยฟอร์มยักษ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศรรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
ชมชาไฟแสงสี
โอ้โห
เวทีก็มีครบครันมนต์รักสร้างสรรค์ผลงานราคานั้นพอดีพอดี
เสียงดังมา
เฮ้ ค่ะ
ลิเกจากวีซีดี
หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา
มาทองคำทำการแสดงแล้วจ้า
ศิลปินยืนอยู่นิ่งๆก่อนครับศิลปิน
เฮ้
กราบขอบคุณอีกครั้งครับเสียงปรบมือที่พี่น้องมอบให้กับศิลปินของเรา อาหนูยืนอยู่